มาเลยครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาแนะนำร้านกะเพราร้านเด็ด ช่อมาลี อันนี้อยู่สาขาเทอร์มินอล Twenty One ยี่สิบเอ็ดนะครับ นี่ร้านเขา จะบอกให้เลย ว่า ช่อมาลี ถ้าคุณเป็นสายกะเพราผมจะบอกว่า นี่ จานนี้ คือดีมาก เพื่อนๆดู นี่ นี่นะครับ เพื่อนดูเขาทอดไข่สิ ดูไข่ดาวเขาสิ อันเนี้ยไข่ดาวอ่ะธรรมดา แต่จะบอกให้ว่านี่เลย นี่
คุณสายเนื้อนะ
ที่เห็นอยู่นี่คือเนื้อ นี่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 เนื้อแห้งเอามาผัดกะเพรานี่เพื่อนๆ นี่ เขาทำจนแห้งแล้วไม่รู้ทำไงนะเนี่ย แล้วก็มีเนื้อกะเพรากะเพราเนื้อ อันนี้สั่งเผ็ดน้อยเผ็ดมากได้ด้วยนะ อืม เพื่อนดูครับ อืม นี่ อืม ได้รสชาติความเป็นเนื้อ ได้กลิ่นของกะเพรา นี่เลย ดูคำนี้ แล้วดูข้าวผัดนะแห้งมาก เพื่อน ไม่มีความเยิ้มเลย ดูครับ อืม อื้อหือ คือมันนัวมาก มันเข้มข้นถึงรสกะเพรา เผ็ดถึง ใครที่ชอบรสจัดนะ แนะนำเลยนะ กะเพราช่อมาลี ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ฮาลาล
อืม
ฮาลาลไม่มีหมูตัวนี้
อืม แล้วร้านนี้นะครับ เป็นร้านฮาลาลด้วย ไม่มีหมู บอกเขาว่า อันนี้ก็มาซ้ำบ่อย มาบ่อยจนน้องเขาจะจำได้อยู่แล้ว อีกอย่างนะครับ ทีเด็ดเลยนะ นี่ คุณจ๋า นี่เลย นี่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  ต้มแซ่บเนื้อ เพื่อนดูดิ ผมจะบอกให้นะนี่ คือกลิ่นแบบ จะจะซดเลยก็เกรงใจนะ โอ้ย ดูควัน เขาทำมานี่แบบว่า อื้อหือ อ้าย โอ้ย มีแห้งขนาดเลย รสจัด เผ็ด เปรี้ยว มันเข้ากันพอดีเลยนะ สามรสเลยเค็ม ต้มยำมันต้องแบบนี้ แล้วกลิ่นคาวเนื้อไม่มีเลยเพื่อน แล้วเพื่อนดูนะครับ ดูนะครับ เนื้อเขานี่เปื่อยเลยนะ นี่ นี่ครับ เนื้อเปื่อย มาเป็นชิ้นอย่างนี้ครับ นี่ครับเพื่อนๆ นี่ เฮ้ย ขอกินกับข้าวดีกว่า นี่ฮะ นี่ครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ โอ้ย พระเจ้า สอยไปอย่างนี้เลย อือหือ โอ้ ถึงรสชาติ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กะเพราช่อมาลี เยี่ยม